เปล่าไม่รู้ ไม่มีดีแล้วนะคะ ไม่มีดีแล้ว เพราะว่าถ้ามีก็จะร้องผิดอีกนะคะ เพราะว่าแม่ระวังฝนตกกันด้วยนะคะ ระวังฝนตกกันด้วยโหเห็นแล้วแบบว่าเป็นห่วงเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ อ้าวแล้วที่ติดมาอ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ จากพ่อแม่ FC พลังเงียบเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้ FC ป้าทองกับลุงแดงนะคะก็ตามกันไปทุกเวทีเลยนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้ แล้วก็พี่ดาวกับพี่ต้าด้วยนะคะ ไปทุกเวทีแล้วก็แม่
แดงธรรมกา
แม่แม่แด งใช่ค่ะ จริงๆแล้วหนูหนูพูดไปงั้นแหละ จริงๆหนูไม่ได้ลืม อ๋อวันนี้เช็คชื่อหน่อยดีกว่านะคะมีใครมาบ้างมาครบหรือเปล่าฝนตกนะเฮีย